มันเริ่มจากที่เราเรียนตอนที่เรียนศิลปากรกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็หันไปเห็นซ้ายขวาเราเนี่ยมีแต่เพื่อนๆที่หน้าแบบหน้าตาสนุกสนานแบบ แต่ละคนมี character ที่แบบสนุกสนานตลกโปกฮาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง มันน่าที่จะเอามาอยู่ในงานเราน่าเขียนนะคะ ลำพูคือจิตรกรนะคะที่วาดภาพจิตรกรรมที่มีเนื้อหาตลกขบขันโดยเสียดสีและตั้งคำถามเชิงประชดประชันสังคมนะคะ และปัจจุบันก็มีสตูดิโออยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามค่ะ สนใจตั้งแต่เด็กเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นก็เลยปั้น โคลนปั้นดินเหนียว วาดรูปเล่นนะคะ คนที่เป็นแรงบันดาลใจคนแรกของการทำงานศิลปะก็คือพี่ชายค่ะ เพราะว่าพี่ชายเนี่ย เขาแก่กว่าเรา2 ปีแล้วเขาก็ไปเรียนช่างศิลป์ลาดกระบังมาก่อน แล้วก็กลับมาบ้านเขาก็จะมีงานสวยๆมาติดฝาบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำแบบนั้นให้ได้เหมือนพี่ค่ะ ภาพที่เป็นจิตรกรรมอะค่ะมันออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดของมนุษย์นะคะสิ่งสำคัญในภาพวาดงานจิตรกรรมนะคะ มันก็สำคัญหลายอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวนะคะ แสงน้ำหนักสีทุกอย่างเนี่ยค่ะมันสำคัญหมดเลยค่ะ มีการนำเสนอเทคนิคและวิธีการที่ต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเล่าเรื่องราว หนึ่งเรื่องราวเนี่ยจบในภาพภาพเดียวได้ แต่ตอนนี้เรากลับมาย้อนกลับไปในอดีตที่เราแบบเราอ่านการ์ตูนอ่าน comic book ที่แบบต้องมีแต่ละฉากฉากฉากนะคะ อันนี้เราก็เลยทำขึ้นมานำเสนอแบบเหมือนการ์ตูนที่แบบเป็นช่องๆ แล้วก็ แบ่ง 1 2 3 4 แล้วก็มีบทสรุป แนวความคิดของ Exhibition นี้ก็คือ เป็นเรื่องของความเชื่อความเข้าใจที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนกันจนมันไม่สามารถที่จะมามีจุด เหมือนเรามองนกแล้วบอกว่าไม้อีกคนนึงบอกว่าปลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นแนวความคิดที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีรอยเชื่อมของ สองสิ่งนี้ค่ะสองวัยนี้ค่ะ